สวัสดีครับ ก็เนื่องด้วยอากาศที่แปรปรวนในช่วงนี้ทำให้ผมนี่ก็ป่วยนะฮะ ก็ ไม่ค่อยสะดวกในการถ่ายคลิปข้างนอก มากนักนะครับ วันนี้ก็เลยจะเปลี่ยนบรรยากาศกันมาทำ คอนเทนต์ใหม่แกะกล่องครับ ที่จะเป็นคอนเทนต์รีวิวของนะฮะ ที่มีความสำคัญแล้วก็คุณค่าทางประวัติศาสตร์ครับ ก็จะรีวิวหลากหลายรูปแบบไม่จำกัดในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับครั้งแรกเปิดประเดิมก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นปัจจัยที่ห้าของมนุษย์กันก่อนนะครับ อย่างวันนี้ที่จะมาพูดถึงคือ Samsung Galaxy เจ เจ็ด Pro ครับ เครื่องนี้นี่ถือเป็นหนึ่งในเครื่องในความทรงจำของผมเลยนะครับ ที่ ก็ใช้มาในช่วงมัธยมปลาย ประมาณปี สองพันสิบเจ็ด ครับช่วงรุ่นนั้นออกก็เป็นโทรศัพท์มือถือจาก Samsung ระดับกลางที่ได้รับความนิยมอย่างมากในขณะนั้นครับ การรีวิวครั้งนี้ก็มาพร้อมกับกล่องแล้วก็เบอร์ชัวร์ด้วยนะครับ นี่ครับเบอร์ชัวร์ในสมัยนั้นนะครับ ก็จะเป็น Galaxy ตระกูล J ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูล Galaxy ที่เป็น ระดับระดับกลางครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นใหญ่เดี๋ยวก็จะประมาณ ซีรีส์ S เนาะ แต่ถ้าเกิด ซีรีส์ J ก็เป็นระดับกลางครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณหลักพันถึงหมื่นต้นๆครับ สมัยนั้นรุ่นตัวท็อปจะเป็น Galaxy เจ เจ็ด Plus ครับ ซึ่งก็จะมีกล้องสองตัว แล้วก็สามารถถ่ายหน้าชัดหลังละลายได้ครับ นี่ครับก็ ถ้าเกิดเป็น เจ เจ็ด Pro จะไม่ผิดจะถ่ายหน้าชัดหลังละลายได้แค่กล้องหน้าครับ กล้องหลังจะทำไม่ได้ซึ่งเสียดายเหมือนกันนะ ก็จะมีแบบกล้องคู่ที่ถ่ายแบบโฟกัสโดยเฉพาะครับ โดยสมัยนั้นนะฮะ กล้องคู่นี่ไม่ค่อยมีนะครับ แบบแบบในช่วงเริ่มทำเองอะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นยุคหลังๆนี่กล้องประมาณ สามสี่ ตัวในมือถือนี่ก็จะเป็นเรื่องทั่วไปแล้ว ส่วนความคมชัดประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ล้านพิกเซลก็เป็นมาตรฐานมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วนะครับ นี่ครับก็ เจ เจ็ด Pro ก็สามารถเล่นแบบ multi window ได้ เซลฟี่แบบหน้าชัดหลังละลายแบบกล้องหน้าได้ แล้วก็ มี Samsung Pay ก็แบตอึดพวกนี้ครับ แล้วก็อันก็คือเล่นง่ายเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ ถ้า เจ เจ็ด Plus จะรุ่นท็อปสุด ส่วนอีกสองรุ่นก็จะเป็นรุ่นแบบ ราคาประหยัดครับ ฟังก์ชันอะไรก็จะ เรียกได้ว่าถูก nerf ลงมาเนาะอย่าง เจ เจ็ด Prime และ เจ เจ็ด Core นะฮะ สเปคคร่าวๆก็จะ ประมาณนี้เลยครับ ก็จะ ก็จะเห็นได้ว่า เจ เจ็ด Pro นี่สเปคก็ คล้ายๆกันกับ เจ เจ็ด Plus นะฮะ แต่ว่าก็จะ ลองลงมาหน่อยตรงที่ไม่สามารถ ในในแง่ของการถ่ายรูปอะนะถ้าอธิบายง่ายๆนะครับ โอเคครับ และและนี่เบอร์โชว์อันนึงก็เป็น ก็เป็นเบอร์โชว์ Samsung Galaxy ครับ ช่วงปี สองพันสิบแปด นะ ก็ ช่วงนี้ Samsung เขาก็ไม่ทำเบอร์ชัวร์นะครับ ผมว่ายุคออนไลน์อะเนาะ แต่ว่าอันนี้คือยุคปลายๆนะครับ ก็จะเน้น Galaxy เป็นหลักแล้วนะ ความจริงเบอร์ชัวร์ผมก็อยากเอามารีวิวอีกเยอะๆในอนาคตนะครับ เดี๋ยวรอดูกระแสตอบรับก่อน สมัยนั้นก็จะเป็น Galaxy เอ แปด เอ แปด Plus ครับ ที่เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมากในขณะนั้นนะฮะ นี่ครับ ก็ประมาณ หมื่นห้านะครับ แล้วก็รุ่นใหญ่ก็โน้ตแปด สามหมื่นสาม Galaxy เอส แปด ครับผู้ที่มีฟังก์ชันลับๆอะไรพวกนี้ราคาก็สามหมื่นครับ นานนะครับ ปัจจุบันนี้เข้าไป เอ็กซ์ ยี่สิบห้า หมดนะครับ พูดตรงๆนะฮะ นี่ครับ Galaxy J เจ็ด Pro เบอร์โชว์ในขณะนั้นนะครับ ก็ชูเรื่องฟังก์ชันการถ่ายรูปแล้วก็ Dual Messenger Multi Window ก็ถือว่าล้ำในยุคนั้นเนาะราคาราคาประมาณ เก้าพันเก้าร้อย ก็ประมาณ หมื่นหนึ่งครับ ก็เป็นราคาระดับกลางครับ ก็เข้าถึงได้ง่ายนะ สำหรับนักเรียนอย่างผมนี่เครื่องนี้ก็กำลังดีเลยนะครับในขณะนั้น นี่ครับก็รับ สี่จี สี่จี หน้าจอ Super AMOLED ครับ สแกนลายนิ้วมือได้ก็ถือว่าล้ำนะฮะ ตอนนั้นผมก็อยากได้ เจ เจ็ด Plus มากกว่าฮะแต่ว่า แต่ว่างบก็ถือแค่ เจ เจ็ด Pro เอา เจ เจ็ด Pro ก็ไม่เป็นไรฮะ นี่ครับ ก็ราคาก็ประมาณนี้ครับ เจ เจ็ด Plus ก็ไปหมื่นไปหมื่นนิดนึงฮะ ส่วนรุ่น J ที่รองลงมาก็ หกพัน ห้าพัน ฮะ แล้วก็ เจ สอง ที่เป็นรุ่นประหยัดสุดๆก็ สี่พันอะ เห็นไหมครับ ก็เป็นราคาแบบระดับกลางอะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลจากเบอร์โชว์คร่าวๆ มาถึงกล่องนะครับ นี่ครับ กล่องก็จะเป็นสีฟ้าครับ ก็ในยุคปลายทศวรรษ สองพันสิบ ครับ กล่อง Samsung ก็จะเป็นสีฟ้าครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ สองพันยี่สิบ ทศวรรษนี้ก็จะเป็นสีขาว นี่ครับ ก็ Samsung Galaxy เจ เจ็ด Pro ครับ ขึ้นเด่นมาเลยครับ มีมีมาร์กด้วย สองพันสิบเจ็ด ครับแป๊บนึงนะ ปี สองพันสิบเจ็ด คือปีที่รุ่นนี้ออกนะครับ ก็ในเวลาที่คลิปถ่ายนี่ก็ แปด ปีแล้วนะฮะ ด้านข้างก็จะแบบมีว่าเป็น Samsung แล้วก็ แล้วก็มีรหัสสินค้าครับ อ๋อไม่ใช่รหัสสินค้าครับ เป็น เป็นประเภทสินค้าครับ ว่าเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่จำนวนหนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น Galaxy เจ เจ็ด Pro ผมใช้แบบ สามสิบสอง จิกนะครับ เป็นลักษณะ Full Metal นะครับ มี Dual Core แล้วก็สองนิ้วครับ แล้วก็รหัสเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็เป็นรุ่นประมาณปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ใช้เป็นสีทองซึ่งเป็นสี ซึ่งเป็นสีขายของ ของ เจ เจ็ด Pro นะครับ สีทองนี่เป็นอะไรที่เด่นมากนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีใครทำสี สีนี้ออกมามากนักครับ นี่ครับกล่องก็ประมาณนี้นะ เปิดข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะอุปกรณ์อะไรต่างๆที่ผมก็ใช้ไปเยอะก็หายไปเยอะแล้วนะครับ เอาตรงๆครับ ก็เอากล่องมาให้ดูกันนะฮะ และที่สำคัญคือตัวมือถือนะครับ มันจะเป็นดีไซน์ในแบบเป็นช่วงยุคท้ายๆแล้วนะครับ ที่ที่ขอบบนเนี่ย มันจะมีคำว่า Samsung อยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ เป็นยุคท้ายๆนะ มันเป็นสมาร์ทโฟนในยุคแรกอะครับ ก็จะมี Samsung ข้างบนแล้วก็มีกล้องหน้าลำโพงอะไรข้างบนนะฮะ เดี๋ยวผมเทียบกับมือถือที่ ที่ใหม่ขึ้นมาในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เป็นตัวอย่างคืออย่างรุ่น Samsung Galaxy เอ ห้าหนึ่ง ครับที่ออกมาหลังจากนั้นนะ สังเกตได้ว่าไอ้ขอบตรงนี้ครับว่า Samsung เลยพวกเนี้ยหายไปแล้วนะครับ แล้วก็แล้วก็จะเป็นกล้องหน้ากล้องกล้องหน้าอยู่ข้างอยู่ข้างในและหน้าจอเวลาเปิดปุ๊บนะครับ มันจะ กลืนไปครับมันเหมือนกับเป็นให้ประสบการณ์การรับชมแบบเต็มจอครับ ซึ่งซึ่งรุ่นเก่านี้ก็เสื่อมความนิยมลงไปนะ แล้วก็หายไปในที่สุดครับ นี่ครับก็เป็น Samsung นะครับ หน้าจอก็มีขนาดใหญ่นะ แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็นปุ่มสามปุ่มครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมือถือ Android หรือ Samsung ในสมัยก่อนนะฮะ ก็จะมี ปุ่ม ปุ่มกดออกครับ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ปุ่มขึ้นไปยังหน้าจอแท็บครับ แล้วก็ แล้วก็ปุ่มกดออกอีกจุดนะครับ ปัจจุบันนี้สามปุ่มหลักที่ว่านี่ก็ย้ายไปอยู่ใน ในระบบในในระบบตัวเครื่องนะครับ ยู ไอ ครับ ไม่เป็นระบบต่างหากอย่างนี้แล้วเนี่ยคือความแตกต่างครับ ก็ถือได้ว่า เจ เจ็ด นี่เป็นท้ายๆนะครับที่ทำแบบนี้นะครับ ซึ่งซึ่งตอนนั้นผมซื้อมาก็ผ่านมาสัก สองสาม ปีครับ มันก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นแบบ เอ ห้าหนึ่ง อย่างนี้หมดแล้วนะครับ ก็ ก็รู้สึกว่าเริ่มเริ่มแบบ ล้าสมัยละ ข้างๆก็จะมีปุ่มเป็นเออ เพิ่มลดระดับเสียงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปลดล็อกเครื่องเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็มีลำโพงด้วย ถ้าเจนใหม่ๆอะครับ ก็จะไม่มีนะ มันจะเป็นปุ่มเบอร์ สองปุ่มนี้มันจะอยู่รวมกันที่ ข้างเครื่องฝั่งเดียวนะครับ นี่ครับ ก็มีสีทองเคลือบสวยงามครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบสายชาร์จแล้วก็หูฟังนะครับ ดูก็ถือว่าแบบการออกแบบเนี่ยเขาค่อนข้างดีเลยนะ ส่วนส่วนเปิดได้ไหมตอนนี้เปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าหลังใช้มาสี่ปีมันก็หมดอายุขัยไปครับ เอาไว้คือเสียนั่นเองครับ แต่ก็ยังเก็บตัวเครื่องเอาไว้เนาะในฐานะความผูกพันนะฮะ นี่ครับก็จะมีขอบทองกั้นมาด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Samsung แล้วก็แล้วก็แล้วก็กล้องตัวเดียวครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้สมาร์ทโฟนกล้องตัวเดียวนี่หาได้ยากหรือหาไม่ได้เลยครับ เพราะว่าสมัยนี้เขาต้องศักยภาพในการถ่ายรูปของกล้องมันต้องมีหลายอย่างช่วยกันนะครับ ก็จะมีกล้องแล้วก็แฟลชนะครับ แล้วก็รายละเอียดของเครื่องอยู่ด้านนี้นะครับ โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็อาจจะอาจจะพูดอะไรไม่ค่อย แบบลื่นเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นมือใหม่นะครับสำหรับการทดลองทำรายการนี้ครั้งแรกนะครับ ก็ฝากฝากช่องฝากมือถือเครื่องนี้นะครับ ใครมีประสบการณ์ใครเอามาแชร์ได้นะ เพราะว่ามันอาจจะอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนนะครับ เพราะว่ามันก็แปดปีเก้าปีหรือจะอีกนิดก็จะทศวรรษนึงแล้วเนาะสำหรับมือถือเครื่องเครื่องนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่า เป็นอดีตมือถือรุ่นยอดนิยม แล้วก็เป็นเจนสุดท้ายของมือถือสไตล์นี้ด้วยนะครับ ครับก็ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับสำหรับ J เจ็ด Pro ก็จบแค่นี้